ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน สิบสาม จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักรีบเก็บของด่วน สามสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมรับฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ติดตามรับฝนยาวๆต่อเนื่อง สี่ วันรวดฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกในขณะที่ภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่องการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างซึ่งมีโอกาสจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราอีกด้วยลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีสภาพอากาศแปรปรวนมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงต้นฤดูหนาวถึง สี่ วันรวดโดยพื้นที่ใดจังหวัดใดต้องรับมือฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาค ภาคกลางตอนบนและตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกจากโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นมีลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ในขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณตอนกลางทำให้หลายจังหวัดจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งรวมถึงภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกตอนล่างส่วนภาคใต้ในค่ำวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนกลางของภาค ในขณะที่วันพรุ่งนี้ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณแถบชายฝั่งประเทศเวียดนามจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างพร้อมทั้งหมุนวนสาดนำความชื้นปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันที่สามสิบตุลาคมจะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกรวมถึงภาคใต้ตอนบนและฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของภาค จะเห็นได้จากโมเดลว่ากระแสลมจะหมุนวนจากการพัดพาของหย่อมความกดอากาศต่ำที่นำมวลอากาศให้หมุนวนตามลูกศรที่ชี้เลยนะคะ จากนั้นในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างโดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ในช่วงบ่ายแม้การกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นแต่ยังคงเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางจากนั้นในช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในหลายแห่งของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ชี้ถึงพื้นที่ สิบสาม จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ได้แก่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง กลุ่มฝนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางในช่วงดึกของค่ำคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคมด้วย จึงทำให้บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกตอนบน อาจมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง อีกทั้งบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวัน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่แปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักให้เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและตากผลผลิตทางการเกษตร ควรติดตามรับมือเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามจะเคลื่อนตัวผ่านร่องมรสุมที่ขยับพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราในภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนลงสู่ทะเลอันดามันในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมประกอบกับมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถือว่ามวลอากาศเย็นมาไวกว่าที่คาดเอาไว้จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังค่อนข้างแรงรวมถึงร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนส่งผลทำให้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทุกภาคทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคกลางจากนั้นในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นเข้าปกคลุมทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวปกคลุมราวๆร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่อาจมีลมแรงติดตามมาด้วยเนื่องจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นที่เคลื่อนตัวเข้ามาปะทะกัน โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและตากผลผลิตทางการเกษตรควรเตรียมวัสดุป้องกันฝนเอาไว้ด้วยนะคะหลังจากนั้นในช่วงดึกอาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บางพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่เนื่องจากการหมุนนำความชื้นของหย่อมความกดอากาศต่ำและลมตะวันออกจึงทำให้ทุกภาคมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนโดยจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้าไล่เลียงกันไปจนถึงช่วงดึกลักษณะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ หลังจากนั้นในวันที่สองพฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวลึกเข้ามาส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นในหลายพื้นที่จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกส่วนภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดลงบ้างเล็กน้อยแต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้จากอิทธิพลของลมตะวันตกโดยกระแสลมจะพัดสวนสองทิศทางเป็นลมตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและเป็นลมตะวันตกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนเลยทีเดียว หลังจากนั้นในวันที่สี่พฤศจิกายนการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆลดน้อยถอยลงเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยกลืนความชื้นไล่ความชื้นลงไปบ้างแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งฝนจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่ง หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ซึ่งตรงกับเทศกาลลอยกระทง ในบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนอกจากการกระจายตัวของฝนที่ลดต่ำลง อุณหภูมิก็ขยับลดลงตามไปด้วย ได้สัมผัสกับอากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวสำหรับบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ในช่วงค่ำคืนวันลอยกระทงอาจเจอฝนได้บางแห่ง แต่บริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะเป็นฝนที่ตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนบริเวณภาคใต้อาจมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บ้าง โปรดติดตามรับมือ หลังจากนั้นอิทธิพลของร่องมรสุมก็จะค่อยๆขยับกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างอีกทั้งยังมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายน นั่นจึงทำให้ในช่วงแรกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่ง บริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ยังคงต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักต่อเนื่องยาวๆ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเลยทีเดียวสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงต้นฤดูหนาว พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ และติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อาจเจอฝนรำคาญมาทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายได้ เน้นย้ำแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ติดตามรับมือเฝ้าระวังฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขัง และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ